กบ 400 ตัว 200 คู่บู๊ยเป็นตอนซ่อนครับพี่น้องครับต้อมกบมาแล้ว หลังจากที่จับคู่กันมาขึ้นหนึ่งได้ไข่แล้วครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอด กำลังเฮ็ดหยังครับนี่
อ๋อขัดกบค่ะพี่เพิ่งเอาออกไข่
โอ้ หยิบทีละสองเลยตัวนี้
ใช่
<laughs> โอ้คัดกบนี่คือหลังจากที่เฮาจับคู่แล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อคืนนี้จับคู่ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วก็เอาเขามาพักค่ะ
ครับ โอ้ ครับครับโอ้วิธีการเฮา เฮ็ดจังไดครับ
ก็คัดผู้คัดแม่ค่ะแยกให้เพื่อนไปพักค่ะเนี่ยก็คืออันนี้กบผู้กบผู้ใช่กบผู้
คัดผู้ กบผู้ ครับ
ตัวนี้กบเมีย
เนื้อกบเมีย
ใช่
กบผู้สังเกตมีกล่องเสียงเนาะครับเนาะ
อ่ะนี่นะ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับเกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ นะครับของการ เก็บกบตัวผู้ตัวเมียนะครับหลังจากที่จับคู่ในคืนเดียว นะครับจับคู่คืนเดียวแล้วได้ไข่แล้วเพิ่นก็จะมีการต้อม กบ เนาะครับเข้าสู่กระสอบครับเพื่อที่จะคัดแยกไปลง บ่อกบนะครับที่แยกตัวผู้ตัวเมีย นะครับนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นการเก็บกบนะครับตัวผู้ตัวเมียต้อมใส่กันแล้วจะไปคัดแยกอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับจับคู่แล้วได้ไข่แล้วก็ต้องจับกบออกครับ นะครับไปเยี่ยมไปชมกันเลยครับตอนนี้ครับพี่น้องครับเชิญครับ น้องปอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้บ่อพักค่ะเตรียม
ครับ อันนี้บ่อพัก
ใช่บ่อพักจากฟาร์ม
จากแหล่งผลิต
จากแหล่งผลิต ใช่
เอามานี่เนาะ
เอามานี่ค่ะ
อ๋อครับผมมีจักบ่อครับน้องโลหนึ่ง
สิบกว่าบ่อค่ะ
10 กว่าบ่อเนาะ
สิบกว่าบ่อกำลังจะทำเพิ่มค่ะพี่ใช่
ครับ โอ้ขนาดบ่อเท่าไหร่ครับน้องป๊อบครับผม
กว้าง3 เมตรยาว25 เมตรค่ะ
โอ้กว้าง3เมตรยาว25เมตร
ใช่ค่ะ
จุดประสงค์ของการทำบ่อตรงนี้คือ
อ๋อจุดนี้ก็คือบ่อพักเตรียมขายค่ะพี่
บ่อพักเตรียมขาย
ใช่ใช่
อู้หลายบ่อ
เอาลูกอ๊อดลูกกบที่เราทำอ่ะมาไว้ตรงนี้แล้วก็ขายอยู่หน้าบ้านขายอยู่หน้าร้าน
อ๋อนี่พื้นที่หลังบ้าน
ใช่นี่พื้นที่หลังบ้านเพื่อเตรียมขายจะได้สะดวกค่ะไม่ต้องเข้าไปในฟาร์ม
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เฮามาพักไว้ตรงนี้เนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหม่องผลิตคือหม่อง
หม่องข้างในฟาร์ม
ในฟาร์มเลย
ในฟาร์มค่ะแล้วมีเฮามีสองหม่องอันนี้หม่องพักหลังบ้านคือหม่องพักข้างในก็คือหม่องฟาร์มผลิต
ตรง ผลิต
ใช่
อันนี้จุดที่2เนาะ
ใช่จุดที่สองค่ะ
ครับผมครับผม โอ้อันนี้สำหรับไว้กบขนาดไหนครับน้องป๊อบ
กบ18 วันค่ะ
18วัน
18 วันกำลังขายเตรียมขาย
โอ้มองพักหวกได้นี่
ใช่หม่องพักฮวกค่ะก่อนขายแล้วก็
มองพักหวก กบหน่อยน้ำ
กบเล็กค่ะกำลังทำ กบเล็ก
โอ้เฮ็ดดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
พื้นที่หลังบ้าน
พื้นที่หลังบ้าน
พื้นที่มองนี้เนื้อที่ประมาณโดยประมาณเท่าใดครับน้องป๊อบครับ 2 ไร่ไหม
ประมาณค่ะประมาณ2 ไร่ค่ะตัวนี้
ครับประมาณ2 ไร่ โอ้ดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
คุณนะ สำหรับไว้หวกนี่ประมาณจักบ่อครับน้อง
ทั้งหมดเลยค่ะพี่ไว้ฮวกกับกบค่ะสองอย่างเลยใช่สองอย่าง
ฮวกกับกบเลย โอ้
ลูกอ๊อดกับลูกกบ
ครับ
ค่ะ
แบ่งเป็นไซส์ขนาดใดครับน้อง
ไส้กบ ตัวละบาทค่ะพี่
ไซส์กบ
ไส้กบตัวละบาทอันนี้กำลังทำให้ลูกค้า
ไซส์กบตัวละบาท ฮวกได้ครับฮวกอยู่จุดนั้นเนาะ
ค่ะฮวกนี่อะค่ะเฮ็ดฮวกเป็นกบอะค่ะพี่ เอาฮวกมาเพชรเป็นกบก็คือวิธีนี้เลยค่ะ
ครับผม
เอาพักให้เพิ่นง่อยขึ้นนะนี่ค่ะแล้วก็เราค่อยตักค่ะรอบแยง
ครับ
ค่ะ
น้ำเหมือนลึกกว่า พุ่นเนาะนิดนึงเนาะ
ฮวกใหญ่ต้องใส่น้ำหลายขึ้นค่ะพี่
ครับฮวกใหญ่
ประมาณ 30 เซน
30 เซนฟุตหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะฟุตหนึ่ง
อ๋อเพื่อหยังครับ
ใช่ คือเขาฮ้องไว้ได้ฮวกใหญ่ก็ต้องให้มันอยู่น้ำลึกแหน่จักหน่อยค่ะพี่เพื่อการเจริญเติบโตของเขา
ครับ
ค่ะ
เพื่อการเจริญเติบโตเนาะ
ค่ะ
เพื่อไว้เนาะ
ใช่เพราะว่าฮวกเล็กก็ต้องการแสงแดดหน่อยฮวกใหญ่ก็แบบ ถ้ามันร้อนหลายก็มีปัญหาค่ะนี่ค่ะ ถ้าเป็นกบเป็นเล็กเนี่ยมันก็สิมีปัญหาแบบนี้อะค่ะใช่กินกันเองเนี่ยเพิ่นกิน
ครับ โอ้ ครับ
ค่ะ
ซ้ำนี่ก็โค้มกันเลยตัวนี้
ยังบ่ได้
<laughs> ขี้กันแล้วจับคู่แล้ว
ไป <chuckles>
โอ้สุดยอดอีหลีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ การเฮ็ดบ่อนี่ก็ใช้ ผาแยง
คือเก่าเฮ็ดแบบเก่า
เก่าเลยครับ 3 เมตรยาวกว่าเมตรความยาวการเฮ็ดบ่อนี่เป็นบ่อดินคือกันบ่ครับน้อง
แบบยังหลาย ใช่ค่ะ กันค่ะพี่
บ่อดินเหมือนกัน
คือกันหมดเลยค่ะ
พูดครับ
แค่น้ำซื่อๆให้มันเลิกขึ้นแค่นั้นน่ะค่ะพี่
ครับ เรื่องน้ำท่าเนี่ยเฮาก็ เป็นน้ำลักษณะน้ำประปา
น้ำสร้าง
น้ำสาง
น้ำสร้างค่ะ
น้ำสางนี่คือน้ำ
น้ำ
โอ้น้ำใต้ดิน
น้ำใต้ดินน้ำเจาะ
ไม่ ใช่น้ำประปา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
โอ้ครับไม่ใช่น้ำประปาครับพี่น้องเป็นน้ำใต้ดิน
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ครับแต่ไม่ใช่น้ำประปา
ถูกต้องค่ะ
ครับ น้องปอบบ่อนี่คือ กบไงบ่กบแนวใดครับนี่
ไม่ค่ะบ่อนี้เป็น
กำลังเฮ็ดหยังครับนี่
อ๋อขัดกบค่ะพี่เพิ่งเอาออกไข่
โอ้ หยิบทีละสองเลยตัวนี้
ใช่
<laughs> โอ้คัดกบนี่คือหลังจากที่เฮาจับคู่แล้วแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะเมื่อคืนนี้จับคู่ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วก็เอาเขามาพักค่ะ
ครับ โอ้ ครับครับโอ้วิธีการเฮา เฮ็ดจังไดครับ
กาคัดผู้คัดแม่ค่ะแยกให้เพื่อนไปพักค่ะเนี่ยก็คืออันนี้กบผู้กบผู้ใช่กบผู้
คัดผู้ กบผู้ ครับ
ตัวนี้กบเมีย
เนื้อกบเมีย
ใช่
กบผู้สังเกตมีกล่องเสียงเนาะครับเนาะ
อ่ะนี่นะอาจจะได้ชัดๆเนี่ยอันนี้ตัวเมียค่ะตัวเมียจะ
ตัวเมีย ตัวเมียทั้งหมดไม่มีกล่องเสียง
ใช่ค่ะ
ครับ เฮาเบิ่งข้างเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะเพิ่งข้างค่ะพี่
อ๋อ โอ้ แสดงว่า 10 วัน ในการคัดเทื่อหนึ่งนี่คือเราใช้เวลานิดนึงเนาะครับเนาะ
ค่ะนิดนึงค่ะต้องคัดต้องแยกผู้แยกเมีย
ครับ วิธีการให้เราแยกกระสอบ A B ซ้ายขวา
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ผู้
ครับนี่คือวิธีการคัดกบตัวผู้ตัวเมียครับพี่น้อง แนวนี้มีโอกาสแบบคู่ต่อคู่เลยเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ คุณลุงก็ซอยคือกัน
<laughs>
ครับ
ซอยกันค่ะ
สุดยอดครับสุดยอด โอ้ มีประมาณจักกระสอบแล้วครับนี่50เนาะลุงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะ
คุณนะครับ
เสร็จแล้ว
แต่ละสอบนี่มีอยู่ประมาณจักโตครับ
ประมาณ50โตค่ะพี่ 50ตัว
50 ตัว ครับมีการเจาะรูน้ำเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับจากนั้นเราเอาไปใส่ครับ
ก็เอาไปพักค่ะพี่บ่อพักเขาเลย โดนไหน
จากนั้นเราเอาลงบ่อเพิ่นเลย
ค่ะลงบ่อพักเขาค่ะ
บ่อตัวผู้
และให้เขาพัก10 วันแล้วค่อยจับมาออกไข่
10 วันจับออกไข่อีก
ใช่ค่ะ
เดือนหนึ่ง3 ครั้งเนาะครับเนาะ
ถูกต้องค่ะ นี่บ่อพักเขาบ่อนี้
ครับ
ใช่ไหม
คุณนะครับ อันนี้คือบ่อผัก อ๋อ เราสามารถให้หัวอาหารเพิ่นได้เลยบ่ครับหลังจากเอาลงบ่อแล้วหรือว่า
อ๋อตอนแรกค่ะพี่
ตอนเย็นเนาะ
ใช่ตอนแรกเลยค่ะค่อยให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยกินเพิ่นเมื่อยอะค่ะพี่
อาหาร ก็เช้าเย็น
ใช่
ครับ สุดยอดครับ นี่คือวิธีการ คัดกบ การต้อมกบ การต้อนกบเข้าสอบเนี่ยเราเฮ็ดจั่งใดครับ
ไปที่ละสองค่ะเขา
2 3แล้วก็ต้อมเข้าไป
ซ้ายขวาบ่อหนึ่งเขาซ้ายเอาไม้ไล่ไล่ไล่เพิ่นเข้าไปค่ะ
ครับ บ่แม่นจับทีละตัวเนาะ
ไม่ค่ะไล่อันนี้คือการไล่การต้อมค่ะแบบซุกก้นเพิ่นนะคะเอาไม้ซุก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 ก้นเพิ่นเข้าไป
ครับผม
ค่ะ
ตอนนั้นรวมมาเลย
ใช่
ครับครับรวมใส่สอบไปเราจังมาแยก
มาแยกผู้แยกเมีย
ผัวแยกเมีย
แล้วก็เอาเพิ่นไปพักลงบ่อพักไว้10 มื้อค่ะพี่ใช่
ครับผม มีกัดกันมีตายมีในการ
ปกติค่ะพี่
ปกติเนาะครับเนาะ
เป็นเรื่องปกติมากค่ะ
ก็คือเป็นปกติของ
ใช่ของธรรมชาติของกบ
ธรรมชาติความเสี่ยงที่อัตราการตายเพิ่นส่วนหนึ่งบ่หลาย
ค่ะประมาณรอบนึงก็ประมาณ10 ตัวไม่เกิน10อย่างเงี้ยค่ะพี่ใช่
อ๋อ ครับผมครับเพื่อเหลือเพื่อขาดเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะเหลือเพื่อขาด
เรื่องโรคของกบที่เราเจอนี่น้องครับย้อนนิดขออนุญาตแทรกนิดนึงนะ
ค่ะ
โรคของกบที่ฟาร์มเราประสบพบเจอเนี่ยมีหยังไงครับ
โรคใช่ไหม
แม่นครับโรคผิวหนังเพิ่นมีบ่
มีค่ะพี่เพิ่นสิเป็นแผลเป็นนะคะพี่ มันเกิดจากการติดเชื้อ เป็นแผลเขาเรียกว่า เดี๋ยวนะหากบก่อน
เราแก้ไขแนวไหนครับเบื้องต้นคือปล่อยธรรมชาติ
สิมียาค่ะพี่ที่จริงอ่ะ สิมียาให้เพิ่นค่ะพี่แบบสิมียารักษาโดยเฉพาะ ให้เพิ่นเดี๋ยวนะ หัวแต่ว่าก็ส่วนน้อยค่ะพี่
ตัวนี้บ่ครับน้อง
นี่ไงค่ะพี่เนี่ยเขาจะมีบาดแผลอย่างนี้ เนี่ย บาดแผล อันนี้เกิดจาก เกิดจากไม่รู้ว่ากัดหรือเกิดจากติดเชื้อตัวนี้อะค่ะ
อืม
มันจะเป็นประมาณนี้
เป็นบาดน้อยนึง
กัด
เป็นแผล
ตัวนั้นเขาเรียกว่าอยากได้ตัวนั้นอะอยากได้2-3ตัว
เป็นบาดแผลนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ใช่เป็นบาดแผล
อืม เอ๊ะแต่ว่าบ่ถือว่าหลวงหลายครับน้อง
บ่หลายค่ะพี่ก็
อืม
บ่มีปัญหาหยังค่ะพี่แต่เขาก็สิเป็นแผลได้ซื่อ
ครับคิดว่าแออัดบ่ครับน้อง
ไม่ค่ะพี่เขาอยู่ได้
อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
อืม โอ
จับไม่ได้เลย
้ อุ้ย อืมๆๆ เพิ่นก็อยู่จั่งซี้เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะอยู่แบบนี้เลยค่ะ
อืมๆๆ
เนี่ยเขาจะมีแบบเนี่ยแผลอันนี้คือโรคค่ะที่ปกติอะต้องแยกค่ะพี่แต่ว่าเฮายังบ่เฮ็ดบ่แยกให้เรา
โอ้ ครับ ครับ
นี่จะเป็นแผลปกติเป็นเรื่องธรรมดา
อืม มีบ่ครับตัวผู้ตัวเมียหลงติดไปนำกันอยู่ในบ่อหนึ่ง
มีบ้างค่ะ <laughs> ดูบ่ละเอียดก็มีบ้างค่ะแต่ว่า
เออก็ธรรมดา
บ่ค่อยมีปัญหาพี่สังค่ะพี่
ส่วนน้อยเนาะครับเนาะ
ค่ะส่วนน้อย
อืมถึงแม้ว่าเพิ่นจะไข่เพิ่นก็ถือว่าเป็นอาหารให้เพิ่นอยู่ในหั้นเลย
ใช่ค่ะ
ครับอืม
เฮาเวลาขัดกบเวลาพี่สังเนี่ยค่ะพี่
อืม โอ้ลุงก็ลงบ่อนี่เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะลงบ่อคัดแล้วเราก็ลงบ่อคัดแล้วเราก็ลงบ่อพักอย่างเดียวค่ะ
อืม อืมบ่อพักนี่หมายความว่าเราเอาไว้ตลอด
ใช่ค่ะ
จนฮอดการเก็บไปผสม
ถูกต้องค่ะ
โอเค
บ่อพัก
บ่อพัก ครับ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ่อพักกบเนาะครับตัวผู้ตัวแม่ เนาะครับ มีการแยกบ่อครับพี่น้องครับรอการผสมพันธุ์ทุก10มื้อเนาะครับเนาะ นี่ครับหลังจากผสมพันธุ์แล้วครับ ก็นำกบ มาคัดแยกนะครับในส่วนของตัวผู้ตัวเมียเพื่อลงบ่อแยกตัวผู้ตัวเมียครับพี่น้องครับ นี่ครับ โดยที่มีคนงานนี่คือบรรยากาศของการถ่ายน้ำนะครับ
ครับ ครับ
ถ่ายน้ำ ให้มีการระบายน้ำหลักการน้ำดีไหลน้ำเสียนะครับของชัยวัฒน์ฟาร์ม เนาะครับ นี่ครับบรรยากาศของกบโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนครับพี่น้องครับ กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับผสมพันธุ์ทุก10มื้อ คืนเดียวจับคู่แล้ว แยกออกมาจากบ่อครับให้เหลือแต่ไข่เพิ่น เนาะครับ จากนั้นก็มีการคัดแยกกบนะครับมาไว้เป็นบ่อเป็นบ่อตัวผู้ตัวเมีย นะครับแยกเป็นกระสอบปล่อยลงบ่อแต่ละบ่อนะครับ นี่คือบรรยากาศของการเก็บกบยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ นี่ครับเอาเป็นหนาเป็นหนาไปครับไล่กบเป็นหนาเป็นหนาไปจึงต้อมง่ายตักง่ายนะครับ ส่วนฮวกนะครับ30,000ให้อาหารเม็ดน้อยได้เลยครับให้อาหารเม็ดน้อยได้เลย นะครับ18มื้อก็สามารถที่จะจำหน่ายเป็นฮวกได้นะครับ28มื้อเป็นตัวกบนี่ครับบรรยากาศเก็บกบครับพี่น้องครับเก็บกบเข้ากระสอบเพื่อคัดแยกตัวผู้ตัวเมียนะครับเข้าบ่อ
อู้หลายแรง ครับ
นะครับรอการผสมพันธุ์ทุก10มื้อนะครับเดือนหนึ่งก็ประมาณ3เทื่อ นะครับ คิดเป็นก็เห็นเงินครับพี่น้องครับบรรยากาศของการจับกบนี่อุ้ยเป็นตาออนซอนนะพี่น้องเนาะ
อุ้ย
ประชากรกบครับ
นะครับ
สุดยอดอีหลี
กบนี่เป็นกบพันธุ์ผสมนะพี่น้องเด้อนะครับกบจาน
อ้าวไป ทางกระตุ้น
กับกบนานะครับ กลายเป็นพันธุ์ผสมที่ ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้แหละนะครับของชัยวัฒน์ฟาร์มกบ นะครับอยู่ทางอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ เนี่ยกบล้วนๆเลยครับพี่น้องครับ บนเนื้อที่5 ไร่นะครับ
ขออนุญาตลงน้ำนะครับเด้อ
ครับตอมกบเขาแล้ว
เข้ากล้องน้ำกันเนาะ ขอบคุณครับ
แต่ละบ่อนี่เพิ่นผสมพันธุ์กันตัวผู้ตัวเมียนี่
<laughs> ครับ
ตก200ตัวครับ
ปกติตาข้างนอกกันมันบ่
ผู้ 200แม่
อ่ะ โอเค
200นะครับเอาลงบ่อจับคู่ขึ้นเดียวครับ ตอนเช้ามาก็เก็บกบแบบนี้ที่พี่น้องทุกท่านได้เห็นกันนี่แหละครับ
มา
ตอมเขาเก็บเข้าสอบครับ เก็บเข้าสอบจังไปคัดแยกอีกทีนึงเนาะครับเนาะ กระสอบนี่ก็ต้องเจาะรู
คนผู้งามก็เลี้ยงกบก็เป็นเนาะ
นะครับเพื่อลดการสูญเสีย เพื่อบ่ให้กบนี่ ตายนะครับมีการ เจาะ
สุดยอดสุดยอดครับ
สอบ นะครับให้มีการระบายอากาศได้ดีนะครับ นี่ครับ บ่มีกบตัวที่เป็นกบตัวใหญ่กบเนื้อกบขุนเด้อพี่น้องเด้อนะครับฟาร์มนี้เพิ่นจะ เน้นขายหวกกับโตกบนะครับ
ประมาณนี้ค่ะพี่ใช่ใช่
กบหน่อย 28มื้อเดือนหนึงในขายนี่หวกกบครับพี่น้อง
ถ้าอาหารถึงนะคะ
นี่ครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่
อาหารถึง
ครับหวกกบครับ
ขอโปรตีนสูงหน่อยค่ะพี่ถ้าสมมติว่าโปรตีนน้อยมันจะไม่ค่อยโตตอนเนี้ย
ขายเป็นโล นะครับ ส่วนมาก
เพราะพี่ต้องการขายไซส์ไหน
เพิ่นจะเอาไปขยายพันธุ์นะครับพี่น้องครับนี่กบหน่อยกบหน่อยตัวละบาทคัน2
ถ้าปกติเลยประมาณ 5-6 เดือน
บาทถึงใหญ่ขึ้นมาแน่ นะครับ
เออไอ้นี้อยู่ที่การเลี้ยงด้วยพี่ประเด็นคือ
นี่ครับ บรรยากาศของการเพาะพันธุ์กบครับพี่น้อง นะครับของชัยวัฒน์ฟาร์มกบครับพี่น้องครับ โอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง
ครับ
ทุกท่านนะครับในการเลี้ยงกบนะครับแบบ ง่ายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงให้ดีขึ้นในการเลี้ยงกบเนาะพี่น้องเนาะนะครับในการเฮ็ดเกษตรให้สร้างรายได้
ครับ
นะครับ ใช้เวลา เดือนต่อเดือนได้กบมาครับพี่น้องครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับที่จะทำการเลี้ยงกบนะครับให้มีรายได้
อ๋อครับ
นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำบายดีทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามรับชม ผมหนุ่มโพไซไทยที่สุดนี้ครับขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งหักแพ่งแบ่งปัน กันสุขสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ